ชีวิตของสงกรานต์ เดอะวอยซ์ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อที่มากความสามารถสำหรับสงกรานต์รังสรรค์ปัญญาเรือน หรือสงกรานต์ เดอะวอยซ์ ผู้ชนะการแข่งขัน เดอะวอยซ์ ไทยแลนด์ ซีซั่นสอง จากนั้นก็ได้โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้น เจ้าตัวก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันมากมาย หากจะเล่าย้อนกลับไปสงกรานต์นั้นมีพื้นเพและภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดลำปาง ก่อนจะย้อนมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา และจะมาประกวดรายการ The Voice Thailand เขานั้นมีอาชีพขายลูกชิ้นอยู่ที่หน้าร้านเกม พี สอง ในชุมชนหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา และช่วงกลางคืนก็เล่นดนตรีตามร้านต่างๆ รวมถึงเป็นครูสอนกีตาร์คลาสสิก ซึ่งตอนนี้สงกรานต์เองก็เคยได้มาอัปเดตชีวิตหลังได้รางวัลในงาน เย็นทัวร์ลามหาสงกรานต์ให้ฟังว่า ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปที่สำคัญมีงานจองตัวยาวไปถึงกลางปีแล้ว หลังจากได้ตำแหน่งงานเยอะขึ้นมากมาย ดีครับมันดี ปกติตอนที่ขายลูกชิ้นอยู่ผมก็ร้องเพลงไปด้วยอยู่แล้ว มันก็เหมือนการเป็นทำงานปกติแต่มันจะดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมนิดนึง ชีวิตเปลี่ยนไปใหม่ ผมโชคดีมากๆที่ทุกคนชอบผม ผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนไปมาก ผมก็ยังคงเป็นผมอยู่เหมือนเดิม งานเยอะขึ้นมากไหมเยอะครับ นอนวันละหกชั่วโมงก็ปาฏิหาริย์แล้ว คิวยาวไปถึงกลางปีแล้ว เคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือเปล่า หลังจากที่เรามีชื่อเสียงมากขึ้น ก็จะมีคนมาทักว่าหน้าเหมือนผมทำไมต้องมาแถวนี้ ผมก็ไปที่เดิมๆนั่งท่าเดิมๆของผม ปกติของผมเอง บางทีก็ไปนั่งมอเตอร์ไซค์ก็มีครับ ปกติดี กระแสตอบรับเพลงแรกเป็นยังไงบ้าง ดีใจครับผมตกใจมากๆ ไม่เคยเลยครับ ตกใจจริงๆ แล้วเร็วนี้จะปล่อยเพลงที่สองออกมาหรือเปล่า ตอนนี้กำลังเขียนเพลงครับ เป็นแนวร็อก เรียกได้ว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งของหนุ่มร็อก และวันนี้เราจะไปดูอีกมุมหนึ่งของสงกรานต์ที่สู้ชีวิตผ่านทางเรื่องราวความลำบาก และในที่สุดที่กว่าจะมาเป็นแชมป์ The Voice นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะว่าเมื่อก่อนสงกรานต์นั้นต้องทำงานขายลูกชิ้นปิ้ง ทำตามความฝันได้สำเร็จก็สร้างบ้านให้แม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง โด่งดังแล้วไม่เคยลืมอาชีพเก่าที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยล่ะค่ะ